แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้เว้ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานบรรทัดทอง งานนี้ดีหรือเฟล เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ทุกคนอยากจะฟังคำตอบใช่ไหมที่ผ่านมาอีฟไม่เคย fail เลยเว้ยอยากจะบอกว่ารอบนี้ เฟลยิ่งกว่าเฟล มันเกินความคาดหมาย มันเกินกว่าคำว่าเฟล เราก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้เว้ย งานเนี้ยนะ อีฟบอกเลย อีฟขาดทุนแบบติดลบอะค่าแรงลูกน้องต่อวันอะยังไม่ได้เลย อยากจะบอกว่าทุกร้านที่ไปออกอีเวนต์4วันกับอีฟเนี่ยที่ไปด้วยกันเป็นร้อยร้อยร้านเนี่ยส่วนใหญ่ติดลบกันหมด แต่งานเนี้ยอีฟไม่โทษใครเลยนะ โทษตัวเอง เพราะว่าเราตัดสินใจที่จะไปเองเราอยากไปเรียนรู้ไปดูหน้างานว่าเฮ้ยไปอยู่บรรทัดทองเนี่ยจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าให้เป็นแบบเนี้ยทุกๆงานคือไม่ไหวแน่ เราก็ต้อง protect ตัวเองนิดนึงอีฟก็อยากจะบอกว่างานเนี้ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนของร้านอีฟเนาะอยากจะบอกว่ามันก็เป็นแค่ 4 วันที่แย่ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งชีวิต ฉะนั้นไม่เป็นไร ปล่อยมันช่างมัน เราสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็ทำใหม่ได้ แม่อรพรรณต้องไม่ตายค่ะ แม่อรพรรณสู้ชีวิตอยู่แล้ว ไม่ได้แบบทำให้เราท้อแท้หมดหวังอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วเราก็ยังสู้ต่อไปได้ ถ้าใครเจอเหตุการณ์ที่มันเฟล ก็อย่าเพิ่งไปท้อแท้ ลองดูอีกสักรอบ ลองดูอีก2รอบ วันนี้เราแพ้ ไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ไปตลอดชีวิต ช่วงนี้ก็สู้ๆกันหน่อย ทั้งหน้าฝน ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งอะไรก็แล้วแต่ในชีวิต ขออย่ายอมแพ้ สู้มันต่อไป สู้ๆ